โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก เปิดหลักสูตรฝึกอาชีพมากกว่า 30 หลักสูตร เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้วิชาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด การฝึกอาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด ทั้งคนปกติหรือผู้พิการ เป็นแนวทางของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก ซึ่งเปิดหลักสูตรหลากหลายด้านให้ผู้ที่สนใจ
สวัสดีครับ ผมออนดี้ครับ ไม่ต้องสงสัยกันครับ ออนดี้เป็นหุ่นยนต์ยุคดิจิทัลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.ที่จะขออาสามาสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจของสดช.และเรื่องราวของโลกยุคดิจิทัลให้กับทุกคนได้รับทราบกันครับ
รู้ไหม แอปทางรัฐมีบริการเพื่อผู้พิการแล้ว เพียงคุณมีแอปทางรัฐในมือถือ ใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android ให้เข้าที่แอปทางรัฐ ทำการสมัครเข้าใช้งานด้วยการสแกนบัตรประชาชน และสแกนใบหน้า เข้าสู่แอปทางรัฐ เลือกเมนู คนพิการ ก็สามารถใช้งานบริการเพื่อผู้พิการได้ทันที ทั้งบริการบัตรประจำตัวผู้พิการ บริการเช็คเบี้ยความพิการ บริการกู้ยืมเงินเพื่อผู้พิการ หรือจะเข้าถึงบริการภาครัฐอื่น ๆ กว่า 80 บริการก็ทำได้ แอปทางรัฐ ใช้งานสะดวก ง่าย ปลอดภัย 100% ใช้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอด 24 ชั่วโมง ทางรัฐถึงหน่วยงานภาครัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย
ผู้พิการต้องรู้ เดี๋ยวนี้จะเช็คสิทธิ์หรือติดต่อหน่วยงานภาครัฐ ก็ใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง แอปทางรัฐ รวม 3 บริการหลัก เพื่อผู้พิการ สะดวก ง่าย ใช้งานได้ด้วยตัวเอง 1. บริการบัตรประจำตัวผู้พิการ แสดงรายละเอียดข้อมูลบัตร สิทธิประโยชน์ และแจ้งเตือนใกล้วันหมดอายุ 2. บริการเช็คเบี้ยความพิการ สถานะสิทธิการรับเบี้ย พร้อมรายละเอียดการรับเบี้ยต่างๆ 3. บริการกู้ยืมเงินเพื่อผู้พิการ แสดงรายละเอียดสัญญา ประวัติการกู้ยืมเงิน และรายละเอียดการชำระเงินกู้ยืมเงิน แอปทางรัฐ ใช้งานสะดวก ง่าย ปลอดภัย 100% ใช้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอด 24 ชั่วโมง ทางรัฐถึงหน่วยงานภาครัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย
สนใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.